First blood. Now the game's really starting.
ล้มหนึ่ง เพื่อนไป
ตรงไหนนำเลย
มามามา มัน โอ้โห เราโดนจากหลังยิงด้วยนะ จากหลังยิงด้วยระวัง
อืมจัดเข้าบ้านละ
อยู่ในบ้านเดียว เอ้า เอ้า ฉันอยู่ล่างนะ
ตายแล้วที่นั้นตายแล้ว มีหนีไหม
ไม่มี ไม่มี
เขาตีกันเองละ จีนนี่หว่า
เออมันบอกว่ามีคนข้างหลัง
正面白甲来打这来打这打这白甲。
ไม่รู้ได้ไงวะ
เดา
โอเคเชื่อฟังจริงออก
ปิดประตูใส่อีกแล้ว
เอาไม่รู้เข้าประตูก็ว่าต้องปิดประตู
เอ้า นอกประตู
โอ้ จีส
死完了吗？
จะร้อนสี่คนก่อน
กิบีกิบีกิบีแคร็ก
呃，眼美眼。
เอ่อจากทาง สองร้อยแปดห้าด้วย
哎，one C P one C P one C P，Let's go one C P。
โอเค มันบอกให้ let's go อ่ะ
啊嘿嘿嘿，嘿嘿嘿。
น็อกหนึ่ง
Yeah, yeah, it's eight, it's eight.
อีกตัวอีกตัวเจอตัวท้ายตัวท้าย โอเคชุบไป อาริกาโต
เอากล่องมาให้เติมด้วย
อู้ ขอชาร์จไรเฟิลละกันนะ เคเบิลเพื่อน กดผิดอ่ะ sorry เก็บเคเบิลไปเก็บเคเบิลไป
เอ้า
Optics here. Sniper.
ได้เลย
ไป
Don't worry. Sniper.
เอ๊ะ ใช่เหรอ โอเค
อ้าว
ฉันงงว่าฉันยิงไม่โดนเหรอวะ ล้ม ล้มล้ม
Let's go, let's go, let's go, let's go.
ดาวดาวดาวเข้าเลยเข้าเลย มันบอกให้เข้าบ้านที่ล้มด้วย
เจอเลย
Down one.
ได้ชุดเอง ปวดหัวหนึ่งตัวตายยัง
ล้มแล้วล้มแล้ว
เหมือนจันมาซับเฉยๆอะ
ศัตรูเหรอ
Rival there. Way in the distance.
ก็อยู่โดนละ ตามเพื่อนนะวงไปทางนั้น
Care package over there. Care package over here.
อุ้ยเกเบอร์เปลี่ยนไหมเพื่อน
Mobile respawn beacon here.
ที วี ดี เอ็ม
Amp here.
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
Taking shots here. Getting your shields amped.
โหรอดปะ
ล้อ
Recharging shield.
ต้องตามมันอะ
An enemy shield.
ดูเลยปะ
The enemy. Frag out.
Recharging my shields. One sec.
โอ้ <laughs> ผมติด ผมติดบั๊กบ้าเอ้ย ขึ้นไปให้ชุบไม่ได้เพื่อนโทษที
คือไว้คือไว้คือไว้การหายใจไว้เพื่อนจะช่วยเพื่อนนะไอ้เหี้ยเอ้ยควันมึงวะตัวนี้ตัว
วู้ฮู
เฮ้ย้
Target over there.
เจ็ดเจ็ด
ล้ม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  ล้มล้ม
Taken down.
สวยขึ้นเลย
I am. Arc Star out.
อ้าไอเชียล่วงเราล่วง ล่วง
Arc Star out. Frag out.
กูยิงไม่โดน เอามึงใครเนี่ย
Frag out.
ล้มล้มใครไม่รู้ล้ม
Broke that enemy shield.
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปช่วยเดี๋ยวเราไปช่วย
ก็
เอ้ย ไปดูบอลนะ เอา
ว้าว
ตีใหม่ ปะตีใหม่ปะ
Whole squad down.
ไม่ใช่
Ring isn't far.
ข้างบนกล่องแดง
ไม่มีกำบัง อยู่ชั้นหนึ่งอยู่ชั้นหนึ่งอยู่ชั้นหนึ่ง
Great. The ring is
ชั้นหนึ่งชั้นสอง
hostile spotted.
กำลังตาม
Reloading.
เปิดอยู่ไกลมากเลย
เติมแล้ว
อ่าเดี๋ยวเราขึ้นบนนี้
Let's go over there. Setting up a zipline. Giving my shields a recharge.
ขึ้นไหมฮัลโหล
ได้ถ้าขึ้นตาม
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
เราค่อยเดินลงไป
The ring's close. Ten seconds.
วงมาแล้วนะ
นั่นแหละ
โอ้เฉียบบิน
ไอ้เหี้ยล่วง อ้าวไม่รู้
รอดไหมล่ะนะ
ล่วงไหมวะ มั้ง ตามไปกัน
Frag out. They're shooting at me.
ว่าเขาอยู่ที่อื่นอยู่ หลังเฟิร์สหลังเฟิร์สหลังเฟิร์ส
เข้าวงวง
ไอ้ เข้าเข้าเข้า
เติมเพิ่มไปแล้ว เติมครับ
หมด
วงวงวงวิ่งต่อวิ่งต่ออย่าอยู่เลย
ตึงว่ะ แต่ตรงนี้มีหนึ่งตีนะ
เข้ารูขวา
ที่ไปชุบ
ได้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 รอรอรอ
A recharge.
มีมีคนมีคนใกล้
มีเสียงมีเสียง
เน็ตหมดว่ะ ต้องการเน็ตเป็นอย่างมากให้ตายเถอะ ใช้เปลืองสุดๆอ๋อ
กล้ากลับไปดูตามกล่องข้างหลังปะล่ะ
Replicator incoming, friends.
สิบแม่งไกลไป
บ้านนี้บ้านนี้สองสามที่
อยู่ข้างนอกอะอยู่ข้างนอกตึกอยู่ข้างนอกตึกเห็นปะ
บ้านนี้สองสามที่
วัสันโนไอ้เหี้ยเขาได้วัสันรู้วัสันรู้
โอ้ยเดี๋ยว โอ้โห เนี่ยสุดยอดไปเลย
แน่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 
การที่เราดึงสายแล้วแม่งโดนตัดแบบว่าโดนคนวิ่งมาเหยียบ แล้วแล้ว grapple ก็หาย
Recharging my shields. Don't worry about it.
เท่มาก
เนี่ย
พี่โจอยู่ในบ้านเหรอปะ
โยโย่
ไม่ไม่ไม่ อยู่ข้างบน เนี่ย
เข้ามาแล้วเราขึ้นไปแล้ว
อ่าลงข้างล่างกันแล้วไปโผล่ฝั่งนู้น
Optics here. Sniper.
ถอนสกูปแล้วจังหวะเนี้ยไม่เล่นแล้ว เดี๋ยวทิ้งไปแล้ว เจ็ดสิบห้าโอ้ยโอ้ย
เจ็บแล้ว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 
เราก็เจ็บ
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งเออ เราอยู่ตรงนี้ได้อยู่ในวง
Repairing my damages.
เราค่อยๆยิงไปตรงนี้ได้
หรือว่าเราจะขึ้นทางนี้แล้วอ้อมหลังมันดีวะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อ่ะโอเค
มันหลายที่มันหลายที่
ไม่ทันแล้วด้วย
รีเวียคูณสามไหม
ไม่เอาไม่เอา
ตรงนี้มันอยู่ในวงอ่ะรอหน่อยก็ได้ อืมทำอย่างนี้
สปองแม่งลอยหน้าลอยตาดีใช่ไหมเลย
<laughs> น่าจะไปขวา
กล่องครับ
มีมีมี เจ็ดสิบห้าโอ้แต่ทำไมเขายิงเคเบิลเหรอเคเบิลเหรอวะ
ใช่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 
อุ้มมาอะ วันเตอร์ฟัง
เราเติมให้ เนาะ เติมไปแล้วต่อเลยต่อเลยต่อแล้ว
ไอ้ไอ้ฟิวโลฟิวโลมากช่วยด้วย ล้มล้มล้ม มีวีแลบอยู่ตรงที่มันติด ที่นี้แหละคนเดียว ไม่คนละตี้กันนี่หว่า
ประเด็นคือปุ่มเฟิร์สมันหลอนว่ะ
บรู เห็นเฟิร์สกระโดดใส่ หลังหลังหลัง
เออตอนที่
Yeah, family tight, I keep small circle like eyelid.